ครับ ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ ที่มาไลฟ์สดตอนนี้นะครับ ผมอยู่บนสะพานลอยนะครับ ที่จะลงอุโมงค์พัฒนาการนะฮะ ซึ่งผมมาเมื่อกี้ก็ได้เห็นเจ้าหน้าที่นะครับได้เห็นเจ้าหน้าที่จราจรยืนอยู่3นาย ซึ่งมองว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ อาจจะเป็นความผิดซึ่งหน้านะครับอาจจะเป็นความผิดซึ่งหน้า ผมจะให้ดูนะฮะ จะให้ดูว่าทำไมถึงเราต้องมองว่าเหรียญมีสองมุมนะครับ ทำไมต้องมองว่าเหรียญมีสองด้านนะครับ ผมจะให้ดูภาพนะครับผมให้ดูภาพ อันนี้นะครับเส้นนี้ นะฮะ เส้นนี้นะครับ จะเป็นทางที่มาจากแยกคลองตันนะครับทางที่มาจากแยกคลองตันนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะวิ่งเข้า อโศกนะครับ เป็นถนนเส้นเพชรบุรีเส้นนี้นะฮะ ฝั่งนี้ที่มาจากแยกคลองตันนะครับ อันนี้จะมุ่งหน้า ลาดกระบังอ่อนนุชนะครับ ที่เห็นลิบๆนะครับที่เห็นลิบๆนั่นเป็น อันนั้นเป็นอุโมงค์นะฮะ เป็นอุโมงค์พัฒนาการนะครับ อุโมงค์พัฒนาการ ซึ่งสน.คลองตันก็จะชิดซ้ายนะฮะชิดซ้ายนี่ชิดซ้ายตรงนี้นะครับ ชิดซ้ายตรงนี้แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปจะเป็นสน.คลองตันนะครับ แล้วผมให้ดูตรงนี้ฮะ ตรงนี้ เป็นเส้นกลางถนนนะเส้นกลางเกาะ ซึ่งเกาะกลางถนนจะมีอยู่แค่นี้ฮะสุดอยู่แค่นี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมี barrier มีกรวยนะครับ กั้นเพื่ออะไรครับ กั้นเพื่อห้ามรถยูเทิร์นตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ฮะห้ามรถยูเทิร์นตรงนี้นะ แต่ดูความมักง่ายของคนนะครับ ผมถึงบอกว่าเหรียญมีสองด้านนะครับเหรียญมีสองด้าน เพราะฉะนั้นเราควรมองให้มันทั้งสองด้านนะครับอย่าไปมองแค่เป็นความผิดของเจ้าหน้าที่อย่างเดียว เราต้องมองความผิดของประชาชนหรือว่าตัวเองด้วยนะครับ ที่เขากั้นตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะความปลอดภัยของตัวท่านเองและคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ไม่ใช่ว่ากั้นเพื่อ จะตั้งจุดจะตั้งปรับผมให้ดูตัวอย่างให้ดูตัวอย่างนะเห็นไหมครับ ลุงคนนี้อยู่ซ้ายสุดแต่ลุงจะยูเทิร์น ทั้งที่ยูเทิร์นฮะยูเทิร์นเลยไปอีกประมาณ300 เมตรผมให้300 เมตรจากตรงนี้ไปนะ เลยไป300 เมตรจะเป็นยูเทิร์นบนอุโมงค์นะครับ แต่มันเป็นความมักง่ายของคนนะครับมันเป็นความมักง่ายของคน แค่คุณขี่ไปอีก300 เมตรมันก็ยูเทิร์นได้แล้วโดยปลอดภัยนะครับเพราะมันเป็นจุดที่เขาให้ยูเทิร์น แต่ก็จะมีคนมักง่ายอย่างนี้นะฮะเห็นไหมครับ มอเตอร์ไซค์แค่ขี่ไปอีก300 เมตรเห็นไหมครับเห็นไหมฮะ อันตรายไหมครับ แบบนี้อันตรายเขาถึงเอา barrier มากั้นเห็นไหมครับนี่เอา barrier มากั้นเอากรวยมากั้น เพื่อความปลอดภัย เห็นไหมฮะกรวยก็ล้ม barrier ก็ถูกฉีกออก อันนี้ผมให้ดูความมักง่ายของคนเฉยๆนะครับ ความมักง่ายของคนเห็นไหม รถที่ขึ้นจากอุโมงค์มานะครับเขาต้องใช้ความเร็วแต่ท่านมายูเทิร์นตรงนี้ซึ่งมันไม่ใช่จุดยูเทิร์นอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือความผิดจริงนะผิดจริง เสื้อแดงคนนี้ก็น่าจะยูเทิร์นนะครับเสื้อแดงคนนี้น่าจะยูเทิร์นนะ แต่ผมถามว่าเลยไปอีก300 เมตรคุณยูเทิร์นอันนั้นจะปลอดภัยกว่าไหมนะอันนี้ผมแค่ตั้งข้อสงสัยเฉยๆนะครับ ผมแค่ตั้งข้อสงสัยเฉยให้ดูนะครับ และที่ผมมาเมื่อกี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่จราจรของสน.คลองตัน3 นายนะครับ มาจอดรถตรงนี้ฮะเนี่ยจอดรถตรงนี้ตรงที่ผมจอดนี่ฮะ มาจอดรถตรงนี้ แล้วก็ท่านก็เรียกรถที่ยูเทิร์นเมื่อกี้นะครับเรียกรถที่ยูเทิร์นเมื่อกี้มาเขียนใบสั่ง ผมมองว่าท่านปฏิบัติหน้าที่ถูกนะ ผมมองว่าท่านปฏิบัติหน้าที่ถูก แต่จะให้ถูกกว่านั้นนะครับแต่จะให้ถูกกว่านั้นท่านไม่ควรมาอยู่ตรงนี้นะครับไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ เพราะอะไรฮะเพราะมันเป็นฟุตบาทหนึ่งละเป็นฟุตบาทผมไม่ได้จอดบนฟุตบาทนะผมจอดข้างล่างนะครับเขตฟุตบาทไหมเส้นสีขาวนะเขตฟุตบาท ผมจอดนอกเขตฟุตบาทนะ แล้ว สอง ถนนเส้นนี้เป็นคอสะพานนะฮะตรงนี้เป็นคอสะพานเนี่ย ที่ท่านมาจอดรถตรงนี้เลยนะครับ3 คัน แล้วก็เรียกเขียนใบสั่ง ผมถามว่าการเรียกเขียนใบสั่งตรงนี้มันเขียนใบสั่งมันถูกต้องไหมถูกต้องครับเขียนใบสั่งถูกต้องแต่มันไม่เหมาะสมแค่นั้นเองเพราะมันเป็นคอสะพานนะครับมันเป็นคอสะพาน นะมันอันตรายนะครับ ท่านควรที่จะ เนี่ยฮะ เกาะกลางถนนตรงนี้มันว่างเยอะแยะเลยนะครับ ในเมื่อท่านบอกว่ารถเจ้าหน้าที่มีไฟฉุกเฉินสามารถจอดปฏิบัติหน้าที่และเปิดไฟฉุกเฉินได้ ผมว่าถ้าท่านเอามอเตอร์ไซค์มาจอดคนตรงนี้คันนึงแล้วท่านมายืนเปิดไฟเลน ไม่มีใครกล้าเลี้ยวครับ บอกเลยไม่มีใครกล้ายูเทิร์นแน่นอนนะครับ อันนั้นจะเป็นการปรามมากกว่านะเป็นการปรามเป็นการเตือนมากกว่า แล้วก็ฝากคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะ อย่าเอาความมักง่ายของตัวเองนะครับอย่าเอาความมักง่ายของตัวเองนะครับ คุณแค่เสียสละเวลาขี่ไปอีก300 เมตรข้างหน้าก็จะเป็นจุดยูเทิร์นบนอุโมงค์แล้วนะครับ ขอให้ใช้รถใช้ถนนให้มันถูกกฎถูกระเบียบด้วยครับเห็นไหมฮะ อันตรายไหมครับ แบบนี้ครับมันอันตรายเขาถึงเรียกร้องฮะเรียกร้องให้ประชาชนทำการ ขับรถเคารพกฎเคารพกฎจราจรนะครับเคารพกฎหมายนะครับ ตรงนี้คือเขาห้ามผ่านอยู่แล้วเขาห้ามผ่านเขาเอากลวยอะไรมากั้นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นอุโมงค์เนี่ยแต่ก่อนนี้เขาก็ห้ามมอเตอร์ไซค์ลงนะครับ ห้ามมอเตอร์ไซค์ลงแต่ได้มีกลุ่มปลดแอก2 ล้อได้มาเรียกร้องเขาเลยอนุโลมให้เอาลงได้นะครับ ให้ลงได้ท่านก็พอน่าจะพอใจแล้วนะครับแล้วก็จุดยูเทิร์นเนี่ยครับบนอุโมงค์เนี่ยเลยไป300 เมตรท่านก็ยูเทิร์นได้แล้วนะ ไม่น่าที่จะ มามักง่ายกันแบบนี้นะครับไม่น่าที่จะมักง่ายแบบนี้นะ ก็ฝากนะครับฝากให้คนใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ ช่วยกันเคารพกฎด้วยนะครับ ช่วยกันเคารพกฎ เพราะว่าถ้าท่านทำตามกฎ ทำตามกฎหมายทำตามกฎระเบียบมันไม่มีใครไปจับท่านได้หรอกครับนะ ผมให้ดูนะ อันตรายไหมครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นเส้นตรงฮะลงจากเนี่ยฮะ อันนี้เป็นเส้นตรงลงจากสะพานข้ามแยกคลองตันมานะครับเขาก็จะใช้ความเร็วอันนี้เป็นสะพาน พอพ้นสะพานมาก็จะเป็นอุโมงค์แล้วท่านมามักง่ายฮะจะพากันเลี้ยวเนี่ย จะพากันเลี้ยวเนี่ยมันใช่ไหมครับ นะ ผมถึงมองบอกว่าเหรียญมีสองมุมนะครับเหรียญมีสองมุมเหรียญมีสองด้าน นะ ก็ฝากคนนะฮะฝากมอเตอร์ไซค์นะครับ ใช้รถใช้ถนนเคารพกฎด้วย นะฮะ ไม่ใช่ว่ารอให้เจ้าหน้าที่มาจับแล้วก็จะมาเรียกร้องว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบไม่ใช่นะครับ ก็มองให้มันมองให้มันหลายๆมุมเนาะอย่าเอาแต่ ความดีตัวเองนะครับ เราต้องดูด้วยว่าเราทำผิดจริงไหมนะครับ ผิดจริงก็ต้องยอมรับผิดนะครับอย่าไปฝืนอย่าไปดื้อนะฮะ ขอฝากไว้แค่นี้ครับพอดีขี่มาเจอ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่3ท่านจอดรถตรงนี้นะครับแต่พอท่านเห็นผมท่านก็ขี่รถออกไปแต่ไม่ว่ากันฮะ เนี่ยท่านจอดรถตรงนี้3คัน ก็ยืนจับโบกรถจับตรงนี้จับรถที่ยูเทิร์นบนไอ้เมื่อกี้นะฮะ ก็ไม่ว่ากันท่านเห็นผมท่านก็ขี่รถไปนะครับ ก็สน.คลองตันนะครับ ท่านก็รู้จักดีนะรู้จักรถผมดี ก็ผมถึงบอกว่าเหรียญมีสองมุมนะครับก็มองให้มันทุกมุมนะว่า อะไรควรอะไรไม่ควรนะครับนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมฝากเตือนเป็นสตินะใช้รถใช้ถนนให้เคารพกฎด้วยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ